ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพุตู อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เราลงมาภารกิจเนื่องด้วยฤกษ์ ขอพรจากฟ้าของเหมาซาน พอดีที่วัดพุตูเนี่ยได้ทำที่จุดประทัด ตามหลักวิชาเหมาซานเป็นหลักกิโล เป็นหลักกิโลขนาดใหญ่และสูงมาก ได้วางไว้ในตำแหน่งที่เป็นจุดเชื่อมดาว ยี่สิบแปด กลุ่มดาว ตามตำราวิชาของเหมาซาน แล้วก็ หลักกิโลในที่จริงเนี่ยเสร็จเสร็จมานานแล้ว แต่ด้วยที่ว่าได้ฤกษ์วันนี้ในการที่ลงตาประทับ ของเหมาซาน ในการเปิดเปิดพลังหยางของที่จุดประทัด เพื่อให้เรื่องที่ขอของสมาชิกทุกคนที่มาจุด กับ พวกชาวบ้านหรือผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ย มาจุดขอพรเนี่ยให้เรื่องนั้นถึงสวรรค์ โดยเร็ว ได้ถึงสวรรค์โดยเร็ว ก็เป็นฤกษ์ที่เรียกว่าฤกษ์เปิดฟ้า หรือฤกษ์ขอพรจากฟ้า วันนี้ก็เลยเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราได้ฤกษ์นี้พอดี ในการที่เปิดพลังหยาง ของที่จุดประทัด อันนี้ถือเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสงขลาต่อไปในวันหน้า เป็นหลักกิโลที่อยู่ในวัดที่ใหญ่มาก พร้อมกับเป็นหลักความเชื่อของวิชาเต๋าเหมาซาน ว่าด้วยเรื่องการขอพรจากฟ้าหรือ ให้คำขอของเราเนี่ยถึงสวรรค์แบบรวดเร็ว พอเป็นฤกษ์ของเป็นฤกษ์ที่ดีแล้วเนี่ยเราก็เลยเล็งเห็นว่า ได้ขอความเมตตาจากท่านพระอาจารย์มหาภูสิทธิ์เนี่ย ในการสละ สละจีวรที่ท่านครองมา ระยะเวลาหลายปี ในการมาทำฮูห้าทับสวรรค์ ของเหมาซานตามฤกษ์ขอพรจากฟ้าวันนี้ ก็ได้เป็นก็เลยได้เอาจีวรของท่านอาจารย์มหาภูสิทธิ์เนี่ย มาทั้งหมดสาม สามชุดก็คือสามไตร แล้วก็เอามาตัด อยู่ในความกว้างประมาณหนึ่งฟุต แล้วก็ประทับตาห้า ห้าตาหรือเรียกว่าห้าทับสวรรค์ของเหมาซาน คุณวิเศษก็คือ เปิดฟ้าเปิดดวงพลิกดวงชะตาตัวเราเองตามหลักความเชื่อของเหมาซานนะ ก็คือถ้าเราทำในลักษณะนี้จะเหมือนกับพลิกดวง เปิดดวงชีวิตของเราเองตามหลักความเชื่อของเหมาซานแล้วก็ให้เรื่องต่างๆที่เราทำเนี่ย ให้ถึงสวรรค์ เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราทำแล้วไม่สามารถ ทำสำเร็จได้ด้วยตัวเราเอง แต่ถ้าเราพกคูห้าทับสวรรค์เหมาซานลักษณะแบบนี้ในฤกษ์เปิดฟ้าที่เป็นฤกษ์สูงมากขนาดนี้นี่ถือว่าไม่ว่าเราจะไปอยู่หน้าที่ใดถ้าเราพกคูนี้ติดตัวเนี่ยก็จะมีพลังจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เซียน หรือ มิติลี้ลับต่างๆจะให้จะให้พลัง และหนุนนำในเรื่องที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จ ก็เลยได้รับความเมตตาจากอาจารย์มหาภูสิทธิ์ ได้สละจีวรมาสามผืน รายได้เนี่ย ที่เราสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองผืนเนี่ย เราจะนำรายได้ไปสร้าง เรือนพักอาคันตุกะของวัดพุตูที่ยังไม่แล้วเสร็จ ยังต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างอีกเป็นจำนวนมาก คราวนี้เราก็ อันนี้เป็นฟาร์ม เป็นฟาร์มคิดส่วนตัวแล้วก็ขอความเมตตาท่านอาจารย์มหาภูษิตมา ในเรื่องจีวร เราก็เลยมองเห็นว่า เราจะให้เช่าที่ ผืนละ ห้าพัน บาท
มีจำนวนกี่ผืนคะอาจารย์
หนึ่งร้อยสิบสองผืน และตอนนี้เนี่ย ไม่สามารถเลือกเลขได้ ถือว่าดวงใครดวงมัน ใครที่เช่าเลยโทรมาเช่าแล้วโอนเงินเลย เราจะให้เลขตามรหัสฟ้าก็คือ เราจะรันเลขไปเรื่อยๆเหมือนตอนนี้ผืนเบอร์หนึ่งเนี่ยเจ้าโป้งอยู่สิงคโปร์
อยู่ในเรือค่ะตอนนี้
อยู่ในเรือ อ่าพอเราลงเราลงเฟซไปพร้อมกับลงในกลุ่ม
กัปตันโป้ง
เหมาซานไป
โอนตังมาคนแรก
อ่าก็เลยโอนตังไปเป็นคนแรกเราก็เลยจะให้เบอร์หนึ่งเนี่ยกับเจ้าโป้งไปเดี๋ยวถ้ามีคนที่สองมาเราก็ได้เบอร์สองใครคนที่สามอ่ะก็คือไล่ไปแบบนี้เลยจนครบหนึ่งร้อยสิบสองผืน อ่านันนี้ก็ วันนี้ก็เป็นที่หมายดีที่เราอยู่วัดพุทธตูแล้วนะสมาชิกก็อ่ามามาดูเราไลฟ์สดในเคสพิเศษ พร้อมกับตอนนี้เรามีท่านพระอาจารย์มหาภูสิทธิ์
ค่ะ
ทิตศิริก็จะมาบอกบุญ เกี่ยวกับเรื่องถาวรวัตถุต่างๆในวัดพร้อมกับกิจการของพุทธศาสนา อย่างไรก็ลองมา ฟังท่านอาจารย์มหาภูสิทธิ์ ให้ความรู้กับ สมาชิกทุกคนนมัสการครับ
ก็ขอเจริญพรสมาชิกที่ติดตามทุกท่าน ก็วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญและก็ขอบคุณ อาจารย์แขกพร้อมคณะ ที่มากันแล้วก็ ประทับตาให้กับ ที่จุดประทัดเพื่อเป็นการอนุเคราะห์ให้กับคนที่มาที่วัด ที่มีความเชื่อในเรื่องเหล่านี้และก็จุดประทัดเพื่อที่จะ หนุนดวงของตนเองนั่นส่วนหนึ่ง และทีนี้มันเป็นจังหวะที่โชคดีเพราะว่าฤกษ์มันเปิดอยู่ อาจารย์แขกก็เลยเห็นที่พักอาคันตุกะมันยังไม่แล้วเสร็จยังไม่สมบูรณ์ ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงจะได้ช่วย ให้มันสมบูรณ์ขึ้นมา ก็เลย ขออนุญาตนำจีวรเนี่ย มาสามผืนมาตัดแล้วก็ ปั๊มตาประทับที่เชื่อมฟ้าดิน เพื่อเป็นกำลังใจแก่คนที่จะร่วมทำบุญในครั้งนี้ตามที่อาจารย์แขกท่านได้บอกไว้ก็คือผืนห้าพัน หนึ่งร้อยสิบสองผืนซึ่งก็มีคนได้เบอร์หนึ่งไปแล้วตามบุญศรัทธา จึงขอกล่าวกับทุกท่านว่า ก็ทำตามกำลังนะอย่าให้เดือดร้อนมีก็ทำถ้าไม่มีก็อย่าทำ โอกาสหน้ายังมีแต่ว่าถ้าอยากได้ก็ต้องกัดฟัน เพราะถ้าไม่กัดฟันบางสิ่งบางอย่างมันไม่ก็ไม่ได้ก็ขอเจริญพรอนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ล่วงหน้าในโอกาสนี้ขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญขอเจริญพร
สาธ
สาธุ
ุ
ย้อนกลับค่ะอาจารย์แขก ฮูนี้มีพุทธคุณอย่างไรบ้างคะ
คือตาเหมาซานประทับห้าตาเนี่ย ถือว่าเชิญอัญเชิญอาญาสิทธิ์จากฟ้าห้าประการ ก็เปรียบเสมือนเป็นไฟดินทองน้ำไม้คือห้าธาตุ ในห้าธาตุเนี่ยก็จะมีเทพ ของเหมาซานที่เรียกว่าห้าทัพสวรรค์ ในทิศเหนือเนี่ยที่เด่นชัดที่สุดคือในทิศเหนือ ซึ่งมือซึ่งมีเหียงบู้ไต่เจียงกงหรือเจ้าพ่อเสือเป็นจอมทัพ พร้อมกับมีบริวารห้าคนเป็นแม่ทัพ อ่าเพราะฉะนั้นในทิศเหนือเนี่ยในฤกษ์วันนี้นี่เป็นฤกษ์ทิศเหนือพอดี อ่าทิศเหนือให้คุณพอดีก็เลยเป็นฤกษ์ของจอมทัพสวรรค์เหียงบู้ไต่เจียงกุงเป็นประธาน ห้าทัพอ่าห้าตาที่เท่ากับว่ามีห้าทัพสวรรค์ อ่าลงบัญชาการณผืนณผืนผืนที่เป็นค่ายคาถาของเหมาซานก็คือฮู อ่าผืนนี้ ห้าทัพห้าห้าแม่ทัพสวรรค์เนี่ยก็อย่างถ้าเป็นสมาชิกรายการมันตะจะได้ยินประจำในประจำทิศเหนือเนี่ยจะได้ยินประจำ ก็คือจะมีหลีจิ้ง อ่านาจาเทพสามตา อ่าเฮ่งเจีย แล้วก็เทพสายฟ้าห้าคนเป็นห้าห้าแม่ทัพสวรรค์ซึ่งอยู่ในอานัตของจอมทัพสวรรค์ก็คือเหียงบู้ไต่เจียงกุง ห้าทัพสวรรค์เนี่ยช่วยในเรื่องเกี่ยวกับอ่าสิ่งที่เป็นไปได้ยากให้เป็นไปได้ง่าย แต่ที่สำคัญคือเลิกเลิกเนี่ยเป็นฤกษ์เปิดฟ้าหรือเชื่อมฟ้าดิน เป็นฤกษ์ที่เชื่อมคำขอ อ่าในภพของมนุษย์อ่าหรือภพของดินเนี่ย หรือกับคนให้ส่งผลรุนแรง ในวิชาเหมาซาเนี่ยว่าในเรื่องฟ้าคนดิน ฟ้าคนดินมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราพกคูนี่ติดตัวสิ่งที่เราขอกับฟ้า จะส่งผลหาเราแบบรุนแรง หลายคนบอกว่าเอาไปใช้ในเรื่องต่างๆได้ไหม คือได้หมดเป็นฤกษ์ดีที่ว่าเราก็เลย ต้องบังคับที่ใช้จีวรในการทำ เพราะการลงประทับในฤกษ์แบบนี้นี่ มันเปรียบเหมือนดาบสองคมเหมือนกัน คุณไปขอในเรื่องที่ถูกก็ได้ ไปขอในเรื่องที่ผิด ก็ได้ คือมันสามารถขอได้ทั้งอินและเอียง เนี่ยเหมือนเราไลฟ์นี่ก็ลมพัดพายุกระหน่ำ
ถูก
อ่า มันก็แปลกเพราะปกติตอนนี้ช่วงร้อนด้วยนะ
ค่ะ
อ่าตั้งแต่เราทำมานี่ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเวลาเลยจนถึงเวลาไลฟ์ อ่ามันก็บ่งบอกถึงว่าฟ้าดินรับรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณได้ไปเนี่ยเอาไปใช้เนี่ย เราว่าในเรื่องกฎแห่งกรรม ก็คือคุณไปใช้ดีก็คือในในแนวทางที่ดีมันก็ว่าในเรื่องของกรรมดีแต่ถ้าเราไปใช้ในแนวทางที่ผิด มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเราก็ต้องรับด้วยตัวมันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันมีพลังงานทั้งอินและเอียงที่เราสามารถใช้ได้ ก็แนะนำว่าให้เลือกใช้แต่ในแนวทางที่ถูกที่ควร แต่บอกเลยว่าตั้งแต่ ทำหูมา อันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่เรา ทำทำตาประทับห้าทับสวรรค์ ก็คือห้าตา พร้อมกับลงสัญญาเลือดแล้วก็รันเลขเรียบร้อยเรามีรันเลขนะก็คือเขียนเลขทุกผืนพร้อมกับประทับสัญญาเลือดของเหมาซาน ในปกติเนี่ย แค่หูธรรมดาก็หลายตังค์แล้วนะ
ค่ะ
แต่อันนี้นี่ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของสมาชิกรายการมันตสยามเพื่อจะร่วมกันทำบุญให้กับวัดพุกตู
นิดนึงค่ะอาจารย์มีสมาชิกไลน์ถามมาเขาว่าอ่าเป็นจีวรของพระท่านมหาด้วยสามารถพกสูงหรือต่ำยังไงได้บ้างคะ
ใช่ เออจริงๆตาห้าทับสวรรค์เนี่ยไม่ควรพกต่ำนะ อ่าตาประทับเหมาซานห้าทับสวรรค์เนี่ยไม่ควรพกต่ำพกติดตัวได้ใส่กระเป๋าได้กระเป๋าเสื้ออะไรเงี้ยได้
แต่สามารถพกติดตัวได้ แล้วถ้าให้เลือกระหว่างพกติดตัวกับติดบ้าน
เออเราที่จริงเนี่ยเรากำลังจะบอกว่า ตาห้าทับสวรรค์เนี่ยสามารถเอาไปแก้ฮวงจุ้ยได้ด้วย อ่าถ้าเราไม่เอามาพกติดตัวเนี่ยเราอาจจะไปใส่กรอบไว้บ้านก็ได้ สามารถปรับพลังงานฮวงจุ้ยในบ้านได้ มีพลังรุนแรงกว่าห้าผีที่คุมกลางบ้าน นึกออกไหมถ้าเป็นสมาชิกรายการมันตาจะรู้จักฮูห้าผีดี
ค่ะ ห้าผีแน่นอนใช่
อ่าแต่ฮูนี้มีพลังงานรุนแรงกว่าฮูห้าผีเพราะอันนี้มันเชื่อมยี่สิบแปดกลุ่มดาวโดยตรง อ่ามันจะมีพลังรุนแรงกว่า
อย่างนี้ก็ต้อง อ่าตั้งไว้กลางบ้านหันออกนอกบ้าน
เอ่อถ้าเราเอามาคุมบ้านก็ตั้งไว้กลางบ้านแต่ถ้าเราจะมาเสริมตัวเราก็ไว้หลังโต๊ะทำงานเราได้
กรอบสีทองเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ไม่สนทิศไหนด้วยนะ
มันไม่สนทิศด้วย
อ่าไม่สนด้วยว่าจะพิงหลังชนห้องน้ำก็ไม่เป็นไร ฮูเนี่ยรุนแรงมาก
กรอบสีทองเหมือนเดิมนะคะอาจารย์
ต้องใช้กรอบสีทองเหมือนเดิม ฮูเนี่ยมันจะดีกว่าฮูห้าผีและฮูงูขาวรวมกันฮูงูขาวเนี่ยรวมพลังยี่สิบแปดดาว จากบนฟ้าอ่าแต่ไม่มีพลังของห้าทับสวรรค์
ค่ะ
ส่วนฮูเนี่ยมีพลังห้าทับสวรรค์แล้วก็มีพลังเกียน ของห้าทับสวรรค์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยฮูนี้เอามาแก้เกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำกลางบ้าน ที่ทำให้เกิดโรคได้แบบง่ายมาก
ฮูนี้ถ้าเทียบกับฮูงูขาว
อันนี้แรงกว่าเยอะฮูงูขาวเป็นเศษเสี้ยวของฮูนี้กันนั่นเอง อืมพูดเราจะกำลังบอกว่าถ้ามีฮูนี้ติดกลางบ้านเนี่ย
อืมขนาดฮูงูขาวก็รุนแรงนะคะ
มันคุมรุนแรงกว่าห้าผีและฮูงูขาวอยู่ด้วยกัน อ่าเพราะฉะนั้นมีฮูนี้ผืนเดียวก็แก้ได้แล้ว
ใส่วงเล็บว่าฮูนี้ไม่ได้ทำเพิ่มมีแค่
มีแค่เท่านี้ร้อยสิบสองผืน หมดหมดก็หมดเลยเพราะว่าจีวรท่านมหาจริงๆมีเยอะแต่ทำเท่านี้เพราะเลิกหมดด้วย
เท่านั้น ค่ะ อ๋อ
อ่าก็เลยได้เท่านี้
นึกว่าจีวรท่านหมด
ไม่จีวรท่านมีเยอะเต็มวัดเลย แต่ <laughs> แต่ว่าเลิกไปหมดเท่านี้อืมเลิกไปหมดเท่านี้
<laughs> ค่ะ
ยังไงแล้วเนี่ยถือเป็นจังหวะและโอกาสของสมาชิกรายการมันตสยามแล้ว อันนี้เป็นเคสเร่งด่วนและไม่มีการบอกล่วงหน้ายังไงก็ ใครที่สนใจก็ร่วมทำบุญได้รายได้ทั้งหมดมอบท่านอาจารย์มหาภูสิทธิ์ทุกบาททุกสตางค์ นะนะอันนี้ก็ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับสมาชิกรายการมันตสยาม
ค่ะ
เทปนี้เท่านี้ก่อนมันจะได้กลายเป็นเทปให้สมาชิกคนอื่นมาดูได้
ค่ะถ้าใครสนใจให้รีบๆนะคะเดี๋ยวยังไง
ติดต่อเพจได้ทุกเพจ
ใช่เดี๋ยวยังไง
อ่า เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวให้เจ้าเป่า ไปถ่าย อ่าหลักกิโล
ได้ค่ะ
หลักกิโลไอ้ที่ว่าจุดจุดประทัดของเหมาซาน
ได้ ค่ะเดี๋ยวยังไง
อ่าให้สมาชิกรายการดูแล้วก็ปิดเทปไปเอง
โอเคค่ะเดี๋ยวไงโปรดพาไปดูหลักกิโลนะคะที่อ่าเราจะ ตอนนี้ท่านมหาภูษิตได้สร้างหลักกิโลที่จะ จุดประทัด รวมถึงอาคารอาคารตุกะ ที่เราจะรวบรวมเงินที่เป็นจีวร ฮูห้าเทพสวรรค์ อันนี้เป็นหลักกิโล แล้วก็ใครมานะคะก็สามารถจุดประทัดขอพรได้นะจุดนี้และอาจารย์ได้เอาตาประทับมาประทับที่หลักกิโลให้ด้วยนะคะในวันนี้รวมถึงนี่ จะเห็นอาคารอาคารตุกะเวลามีงาน สมาชิกทุกท่านก็จะเห็นว่า ญาติโยมจะมากันเยอะมากแล้วไม่มีที่นอนนี่ก็พระมหาภูษิตก็จัดทำเรือนอาคารตุกะคือเรือนรับรองไว้ให้สมาชิกทุกคนที่สนใจที่จะมาร่วมทำบุญที่วัดพุตูนะคะ